สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะนำอโกลนีมาต้นนี้ค่ะ ที่คุณยายปลูกไว้ในน้ำเนี่ยค่ะ ปลูกไว้ในน้ำนะคะ ก็จะเอามาย้ายลงดินค่ะ จาก อี พี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณยายก็ได้ตัดกิ่งอโกลนีมาจากต้นแม่มาสองกิ่งด้วยกันค่ะ แล้วก็เอามาปลูกในน้ำนะคะ เอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ ได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็ มีรากออกมานะคะ ค่อนข้างยาวเลยค่ะ คุณยายก็เลยจะนำมา ปลูกน้องลงในดินนะคะ โดยวัสดุปลูกคืออันนี้ค่ะ วัสดุปลูกเนี่ยต้องมีความโปร่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ชอบความแฉะค่ะ เราก็ไม่ชอบน้ำขังด้วยนะคะ คุณยายก็จะใช้ดินใบก้ามปูนะคะ ในนี้ค่ะ คุณยายผสมเรียบร้อยแล้ว มีดินใบก้ามปูหนึ่งส่วนค่ะ ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ กับมะพร้าวสับหนึ่งส่วน แล้วก็ใส่บำรุงด้วยมูลไส้เดือนค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามามาเริ่ม นำน้องจากน้ำนะคะ แล้วก็มาลงลงดินกันเลยค่ะ ลงกระถางปลูกเลยค่ะ คุณยายก็จะใช้กระถางใบนี้นะคะ ค่อนข้างลึกค่ะ ใช้วัสดุปลูกค่อนข้างเปลืองนะคะ กระถางอันนี้ คุณยายก็จะลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับค่ะ แล้วก็นำวัสดุปลูกค่ะ ที่คุณยายให้ให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมเมื่อกี้เนี่ยค่ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปสักประมาณ เศษสามส่วนสี่ของกระถางนะคะ เป็นกระถางลึกค่ะ ใบไม่ค่อยกว้างมากนะคะ แต่ค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นวัสดุปลูกก็ค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะคะ คุณยายก็ผสมเผื่อไว้แล้วน่าจะพอนะคะ น่าจะพอ คุณยายผสมคุณยาย บำรุงก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวลืมนะคะ ก็บำรุงด้วยปุ๋ยสามเดือนค่ะ แล้วก็กันมดกันแมลงค่ะ น้องก็จะได้อยู่กันยาวๆไปเลยนะคะ ปุ๋ยสามเดือนก็ใส่ทีนึงค่ะ แต่ว่าทุกสัปดาห์คุณยายก็จะมีพวกฮอร์โมนนะคะ มาบำรุงให้น้องด้วย เรียบร้อยแล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ เข้าเข้ากันนะคะ แล้วก็ พาน้องค่ะ พาน้องออกจาก ที่ใส่แช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวคุณยายเทน้ำออกก่อนนะคะ คุณยายใส่หินประดับไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวขอปัดเอาดินออกก่อน นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดูรากของน้องค่ะ นะคะ นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นแก้วเดี๋ยว ตัวแตก อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ รากน้องค่ะ นะคะ มีรากเยอะแล้วค่ะ คุณยายก็เลยตัดสินใจว่าจะพาน้องนะคะ มาปลูกลงดินนะคะ หลังจากที่เอาไปตั้งชมความงามไว้บนโต๊ะทำงานประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้เหี่ยวๆก็ดึงออกเลยค่ะ ถ้ารากยาวเกินไปก็ตัดออกได้นะคะ แต่นี่รากก็กำลังงามแล้วค่ะกำลังพอเหมาะ น้องกำลังแทงแทงหลอดมาอีกแล้วค่ะนะคะ เราก็นำลงกระถางเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำหลุมนะคะกึ่งกลาง แล้วก็วางน้องลงไปเลยค่ะ เตี้ยลงไป เตี้ยไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอเติมค่ะ ขอเติมวัสดุปลูกอีกสักหน่อยหนึ่งค่ะ เตี้ยไปหน่อยนะคะ อย่างที่คุณยายบอกนะคะ กระถางค่อนข้างลึกนะคะ เอาล่ะค่ะ น่าจะโอเคละนะคะ ก็ทำทำหลุมค่ะ กึ่งกลาง แล้วก็นำน้องค่ะ วางค่ะ อ้าว ดินกลบเลยนะคะ แล้วก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก เดี๋ยวคุณยายขอกดริมๆก่อนค่ะ ให้แน่นๆ เดี๋ยวเวลารดน้ำน้องก็จะได้ ไม่ล้มนะคะ กดริมๆให้แน่นๆ แล้วก็เติมวัสดุปลูกค่ะ อันนี้เตรียมวัสดุปลูกไว้เผื่อแล้วนะคะเนี่ย ยังเกือบจะไม่พอเลยค่ะ เพราะว่ากระถางค่อนข้างลึกมาก คุณยายใช้กระถางค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ น้อง จะได้เจริญเติบโตไม่ต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยๆนะคะ วัสดุปลูกก็เป็นวัสดุปลูกซึ่งโปร่งนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลย น้องไม่ชอบแฉะค่ะ ไม่ชอบน้ำขังค่ะ เวลาที่เรารดน้ำเนี่ย วัสดุปลูกก็จะต้อง ให้น้ำไหลผ่านเลยค่ะ ไหลผ่านได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวคุณยายจัดจัดน้องอีกนิดนึงค่ะนะคะ ตรงกลางๆนี้เราก็กดนะคะ กดพอตึงมือค่ะ แต่ริมๆเนี่ยค่ะ ริมๆต้องกดให้แน่นๆค่ะ ที่เรากดริมๆให้แน่นๆเนี่ยเพราะว่า เวลารดน้ำอย่างที่คุณยายบอกเนี่ยค่ะ จะได้ไม่โยกคลอนนะคะ ถ้าวัสดุปลูก พอเรารดน้ำเนี่ย ดินไหลลงไปแล้วเนี่ยวัสดุปลูกไม่แน่นเนี่ยน้องก็จะโยกคลอนได้นะคะ เดี๋ยวคุณยายต้องเอากาบมะพร้าวนะคะ ใส่ไว้ข้างบนให้น้องค่ะ รักษาความชุ่มชื้นนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยรดน้ำ พอเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็เอาไปวางไว้ที่ที่ร่มลำไรค่ะ แล้วก็คอยสังเกตค่ะ ว่า น้องสดชื่นไหม ใบสีสวยหรือเปล่านะคะ ถ้าน้องสดชื่นใบสีสวยเนี่ยแสดงที่ตรงที่เราวางเนี่ยแสงเหมาะสมกับน้องแล้วค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราวางไว้ใช่ไหมคะ เราก็สังเกตแล้วน้องเอ๊ะสีไม่ค่อยสวย สีค่อนข้างซีด แสดงว่า ตรงนั้นนะคะ แสงน้อยเกินไปสำหรับน้องนะคะ แต่ถ้าตรงไหนที่เราวางไว้แล้วเนี่ย ใบน้องนะคะ เหี่ยว นะคะ เฉา ก็แสดงว่าตรงนั้นนะคะ แดดแรงเกินไปค่ะ นะคะ เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็รดน้ำให้น้องค่ะ รดให้ออกก้นกระถางเลยนะคะ อโกลนีมาเนี่ยมีหลายพันธุ์นะคะ แต่ละชนิดก็ชอบแสงไม่เท่ากันค่ะ บางชนิดก็ชอบแสงน้อย บางชนิดก็ชอบแสงมาก ก็ใช้สังเกตเอาอย่างที่คุณยายบอกนะคะ ว่าต้นที่เราปลูกเนี่ยน้องชอบแสงประมาณไหนนะคะ ถ้าแสงกำลังดีน้องจะสดชื่นค่ะ แล้วสีสันก็จะสวยด้วยค่ะ ถ้าแสงน้อยน้องก็จะสีไม่สวยค่ะ สีซีดค่ะ ถ้าแสงเยอะเกินไปน้องก็จะใบเหี่ยวเฉาค่ะ นี่ค่ะ จากน้ำนะคะ ก็ลงสู่ดินค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สำหรับน้องนะคะ เป็นทั้งไม้มงคลค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ แล้วก็เป็นไม้ประดับที่มีความสวยงามมากเลยนะคะ เลี้ยงก็ไม่ยากนะคะ ปลูกได้ทั้งในน้ำ แล้วก็ปลูกได้ทั้งในดินนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุขใจกับความงามของต้นไม้ที่ท่านชื่นชอบนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ